รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปีปตท สานพลังสู่ความยั่งยืน พี ที ที Ultra Force Diesel บี สิบ เร่งสิ่งดีๆให้ชีวิตและสังคม
ได้ยินชื่อของร้านอาหารถึงเครื่องนะคะต้นอ้อนึกถึงเครื่องแกงเลยค่ะ เครื่องแกงเราทำเองเลยเหรอคะ
ทำเองทุกอย่างเลยครับแต่คุณแม่คุณยายอะไรมากันหมดเลยครับ
มากันหมดเลย
มาหมดเลย
กินรสมือแม่อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ
ครับ ได้
เป็นอาหารไทยถึงสี่ภาครวมสี่ภาคไว้ในที่เดียวเลย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าจะได้มาที่เดียวแต่ว่าได้กินทุกอย่าง
อ๋อ
เราสามารถเลือกกินของดีๆของแต่ละภาคได้เลย
ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับเจ้าของร้านสวีทดักคาเฟ่นะคะเป็ดเต็มร้านเลยร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ
ของเราจะเป็นไอติมแบบ homemade
ทำเองหมดเลย
ใช่แล้วเราก็จะใช้ผลไม้สดในการทำด้วย
บัตเตอร์เบียร์เป็นเครื่องดื่มจากโลกเวทมนต์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่น่าหลงใหลเลยนะคะ หนีไม่พ้นเรื่องของอาหารไทยแน่นอน เพราะว่าอาหารไทยนะคะโด่งดังไปทั่วโลกเลย มีทั้งอาหารไทยจากภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน เวลาที่จะชวนเพื่อนหรือว่าครอบครัวนะ ไปกินข้าวสักทีนึงเนี่ยปวดหัวมาก เพราะว่าหลายคนนะอยากจะไปแบบไปกินอาหารภาคเหนือ พออีกส่วนหนึ่งก็อยากจะไปกินอาหารภาคใต้แต่ว่าปัญหานี้หมดไปแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะต้นอ้อมมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ที่จะพาไปกินอาหารไทยทั้งสี่ภาคจบในที่เดียวเลย อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีไปเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมร้านที่จะเล่าบอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าจะพามากินอาหารไทยทั้งสี่ภาคจบในที่เดียวเลยนะคือร้านอาหารถึงเครื่องนะคะโอ้โหแค่ชื่อร้านเฉยๆเนี่ยกลิ่นเครื่องเทศก็มาเลยนะคะ ร้านนี้นะคะเขาตั้งอยู่ที่สนามบินน้ำถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีซอยสิบสองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับพี่มอสเจ้าของร้านอาหารถึงเครื่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่มอสค่ะโอ้โหได้ยินชื่อของร้านอาหารถึงเครื่องนะคะต้นอ้อนึกถึงเครื่องแกงเลยค่ะคือแบบเครื่องแกงแบบกลิ่นตอนนี้กลิ่นก็ลอยมาแล้ว
ครับ
<laughs> เพราะอยู่ในร้านตอนนี้กลิ่นของเครื่องแกงลอยมาแล้วอ่ะ
นะครับ น่าจะทำอะไรอยู่สักอย่างเนี่ยแหละครับทางนี้ข้างใน
หอมมากเลยอ่ะ อืมเมื่อกี้ต้นอ้อเข้าไปดูมาแอบไปดูมาเห็นแบบมีคุณแม่กำลังทำเครื่องแกงเลยใช่ไหมคะอันนี้คือเครื่องแกงเราทำเองเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ ทำเองทุกอย่างเลยครับคือทุกเมนูจะทำเองตั้งแต่ต้นจนจบหมดเลยไม่ว่าจะตั้งแต่ทำเครื่องแกงหาวัตถุดิบหรืออะไรก็คือหาเองหมดเลยทำเองหมดเลย
ก็คนคนในครอบครัวเลยคุณแม่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่คุณแม่คุณยายอะไรมากันหมดเลยครับ
มากันหมดเลยวันนี้คือหมอเหมือนเป็นแบบกินรสมือแม่อะไรอย่างนี้เลยนะคะ
มาหมดเลย ครับ ใช่
หมอเพิ่งเปิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดได้ห้าเดือนหกเดือนเองครับ
เป็นอาหารไทยถึงสี่ภาครวมสี่ภาคไว้ในที่เดียวเลย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าจะได้มาที่เดียวแต่ว่าได้กินทุกอย่าง
อ๋อ
เราสามารถเลือกกินของดีๆของแต่ละภาคได้เลยเพราะเราคัดมาหมดแล้วว่าแบบว่าของภาคนี้อะไรที่ว่าดีเราหยิบเอามา
ดังเด่นพี่มอสคะและอย่างสไตล์การตกแต่งของร้านนะคะเราตกแต่งแบบนี้คือเราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
คืออยากให้แบบว่าเป็น feel แบบ glass house อะครับก็คือแบบด้วยความชอบส่วนตัวที่ว่าพ่อก็ชอบคือแบบทุกคนชอบก่อนถึงจะทำออกแบบครับสร้างเองด้วยครับใช่
อ๋อใช่ เห็นบอกว่าคุณพ่อเป็นคนแบบ ออกแบบร้านนี้ด้วยใช่ไหมคะเป็นช่างเองด้วยนะคะนี่เป็นแบบธุรกิจที่ทำกันในครอบครัวหมดเลยนะคะ
ใช่สร้างเองด้วย ใช่ครับ
โอ้โหอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือครบทุกภาคเลยไหมคะ
อ่าครบครับอันนี้ทั้งสี่ภาคเลย
ทั้งสี่ภาคเลยนะคะ เอา
อ่า
นั้นเดี๋ยวให้พี่มอสแนะนำดีกว่าว่าแต่ละอันคืออะไรบ้าง
โอเคครับ
เริ่มจากทางด้านนี้ก่อนเลยค่ะ
อ่าเริ่มจากนี้เลยครับอันนี้คือเป็นไก่กอแลครับ
ไก่กอแลคือภาคใต้และเสน่ห์ของเมนูนี้คืออะไรคะส่งตรงมาจากปัตตานีเลยนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านของปัตตานีเลย
ภาคใต้ ส่งตรงมาจากปัตตานีเลย อ่า ใช่ครับตัวเครื่องแกงดึงสูตรมาเลยมาดัดแปลงนิดหน่อยให้เข้ากับสไตล์ร้านเรามากกว่า
อ๋อ อือหื
ใช่
อต่อมาค่ะ
อันนี้เป็นแกงฮังเลครับ represent ภาคเหนือไปเลย
ฮังเลภาคเหนือความพิเศษข่องเมนูนี้คือ
ใช เครื่องแกงครับ
เครื่องแกง
ก็คือเครื่องแกงใช่ที่ทำเองทุกอย่างที่บอก
ถัดมาค่ะ
อันนี้เป็นลาบปลาดุกฟูครับ
ลาบปลาดุกฟูนี่ก็จะเป็นภาคอีสาน
ใช่ครับก็โดยปกติค่อนข้างกินเป็นยำปลาดุกฟูใช่ไหมแต่อันนี้แบบเราทำให้มันเป็น
อ๋อใช่ใช่
feel ลาบเป็นอะไรไปมากกว่า
ลาบปลาดุกฟู
ครับผม
ภาคอีสานอ่ะสุดท้ายคือภาคกลางกุ้งแช่
เป็นกุ้งแช่น้ำปลาครับ
กุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าเออ
ใช่ปกติจะ ทานกับพวกมะระถูกไหม
ใช่ใช่
อ่าแต่ของเราจะทานกับอ่าเป็นคู่สาหร่ายพวงองุ่น
โอ้แบบมีการดัดแปลงให้ดูมีความแปลกใหม่
ใช่ ใช่ครับ
ทุกอย่างตกแต่งน่ารับประทานมากเลยค่ะนั้นเดี๋ยวจะต้องขอลองชิมจากอันไหนก่อนดีอันนี้ละกัน
อ่าเริ่มจากไก่กอแลก่อนก็ได้ครับ
ไก่กอแล้ไก่กอแล้นี่เราต้องกินยังไงคะ
ก็กินคู่กับเป็นตัวนี้ครับน้ำมะตาด
ก็แต่มันรสชาติมันก็จะแบบ
มีเครื่องแกงเครื่องแกงหน่อย
มีเครื่องแกงมันจะแบบแน่นๆเครื่องแกงมันจะหอมแน่น
ใช่ ครับ
มากกว่าพวกสเต๊ะอะ
ใช่
ลองชิมอันอื่นบ้างค่ะ
ลองนี่มองว่าต้องนี่ก่อนเลยจริงๆแล้ว
นี่ ภาคกลางเลยแบบภาคกลางคือนี้เราต้องกินแบบให้ครบ
ครับ ครับผม
คือต้องมีทั้งสาหร่ายพวงองุ่นมีกระเทียมมีกุ้งสด
ใช่มีกระเทียม จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้านเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะทีเด็ดเลยครับ
ทีเด็ด
อ่า
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากอ่ะถัดมาค่ะหยาละ
ครับ ยาลาปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูนะคะ
นะครับ
เวลากิน
เวลากินให้ราดน้ำน้ำยำก่อนเลยครับ
ได้เลยนะคะ
ราดทั่วๆเลยครับแล้วทีนี้ก็คลุกได้เลย
แล้วอันนี้คือแบบ เนื้อปลาดุกแน่นๆเลยนะคะ อร่อยเลยอ่ะ นี่อร่อยทุกจานเลยนะ
อ๋อขอบคุณครับ
จริงถือว่าใส่ใจในการทำมาก
ครับผม
อืมสามารถดึงเอกลักษณ์ของแต่ละ
ของแต่ละภาคใช่
ภาคมาได้หมดเลยจริงๆนะคะที่นี่เปิดบริการวันไหนบ้างแล้วก็กี่โมงคะ
ใช่ครับ หยุดทุกวันอังคารนะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งร้านอยู่ตรงซอยเลี่ยงเมืองนนทบุรีสิบสองครับก็มี Facebook ไอ
มีอะไรอย่างนี้ไหม
จี คือ search ร้านอาหารถึงเครื่องได้เลยครับ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยได้ทั้งสองอย่างเลยครับ
ร้านอาหารถึงเครื่องนะคะฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณพี่มอนมากเลยนะคะ
ใช่ ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ กินต่อแล้ว ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับเจ้าของร้านสวีทดักคาเฟ่นะคะสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเป็ดเต็มร้านเลยร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ของเราจะเป็นไอติมแบบ homemade
ทำเองหมดเลย
ใช่แล้วเราก็จะใช้ผลไม้สดในการทำด้วย
อันนี้คือแบบว่าหน้าตาเนี่ยมันเหมือนแบบเอ้ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็น
มันคืออะไรคะ
butter beer ค่ะ เป็นเบียร์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีแอลกอฮอล์เด็กทานได้ค่ะ
แล้ว เออ บัตเตอร์เบียร์เป็นเครื่องดื่มจากโลกเวทมนต์
ที่นี่เราช่วยดูแลป่าอย่างครบวงจร ป่าที่สมบูรณ์ ต้องมีสัตว์ มีน้ำ มีคนอยู่ร่วมกันได้ด้วย
อีกหนึ่งคำบอกเล่าจากประธานกรรมการป่าชุมชนบ้านซำหวาย จังหวัดอุบลราชธานี ชุมชนที่ได้รับความร่วมมือจากวัด ชุมชน โรงเรียน เทศบาล เจ้าหน้าที่อนุรักษ์ป่ายอดโดม ดูแลป่าชุมชน ซึ่งเป็นป่ากันชนที่กั้นพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมไว้อย่างสมบูรณ์มากว่า ยี่สิบสี่ ปี โดยในอดีตเป็นที่อยู่อาศัยของนกยูง ซึ่งเป็นเสมือนตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของป่า มีหลักฐานจากการนำมาตั้งเป็นชื่อสถานที่สำคัญ เช่นวัดภูพลานนกยูง ซึ่งนอกจากจะเป็นที่ศึกษาธรรมแล้ว ยังเป็นแหล่งอนุรักษ์ป่าด้วย
เมื่อมีพระอยู่สัตว์ป่าเขาก็ได้อาศัยนะมีเยอะๆหน่อยคือเป็นพวกไก่นะไก่จะเยอะมากเพราะว่าไก่นี่เขาจะอาศัยกินพวกหัวพญาไก่เถื่อนนะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของป่านะเพราะว่ามันเป็นถิ่นเก่าที่ว่านกยูงอาศัยอยู่การมีป่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเปรียบเทียบคือว่าป่านี่เป็นสถานที่ศึกษาที่ดีที่สุดนะ
ป่าตรงนี้เป็นป่าที่ทำมาหากินของชาวบ้าน ที่เราเริ่มเข้ามาทำประมาณ ห้าหกปีที่ผ่านมาครับผมได้เข้ามา มาดูแลป่า รักษาป่า ตั้งกรรมการมาดูแลแล้วก็ มีชาวบ้านมามาช่วยกันครับดูแลและลาดตระเวนตรงเนื้อที่เรามีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ไร่คิดว่า จะดูแลไปตลอดครับ
แต่ก่อนเราไม่เคยรู้ว่าในป่าแห่งนี้มีพืชสมุนไพรอะไรบ้างประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างแต่พอเราได้มาสัมผัสและก็ได้เรียนรู้มันอลังการจริงๆเราจะต้องมาสานต่อในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าของเราตรงนี้ให้ยั่งยืน
การดูแลป่าส่วนลึกก็คือการต้องทำให้เขารู้สึกจากข้างในนะครับหวงแหนจากข้างในเราจะทำยังไงที่จะเกิดจิตสำนึกว่าต้นทุนที่เรามีอยู่เป็นต้นทุนที่ช่วยโลกทั้งใบนี้นะครับมันอาจจะมองว่าดูกว้างแต่มันจะต้องปลูกจากสิ่งเล็กจากชุมชนเล็กๆนะครับเพื่อจะผลักเพื่อให้คนอื่นเขาเปลี่ยนนะครับวันนี้สมวายเราเปลี่ยนแล้วนะครับเรารอที่ทุกคนพร้อมเปลี่ยนกับเรานะครับผม
นอกจากป่าสมบูรณ์น้ำถือเป็นปัจจัยสำคัญของป่าชุมชนบ้านสำหวายที่ได้จัดการน้ำด้วยการทำธนาคารใต้ดินเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใต้ดินด้วยการขุดบ่อดักน้ำจากผิวดินให้ไหลลงสู่ใต้ดินประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรเพื่อลดปัญหาการระเหยของน้ำและเพิ่มปริมาณน้ำบาดาลให้เพิ่มขึ้น
มีป่าต้องมีน้ำแต่ว่าตรงนี้พิเศษครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นฝายแมวที่เราเติมระบบธนาคารน้ำใต้ดินซึ่งตรงนี้หลังจากที่ทำแล้วเนี่ยฮะมีน้ำตลอดปีมาตั้งแต่ปีห้าเก้าจนทำให้บริเวณนี้ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นเราเป็นที่ลาดชันทำให้ในฤดูฝนเนี่ยน้ำไหลเร็วตรงนี้จะมีประโยชน์มากในการชะลอน้ำนะครับ
ป่าชุมชนที่ดูแลกันเองโดยชุมชนบ้านสำหวายกับพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมถือได้ว่ามีความสมบูรณ์เช่นเดียวกันแต่ต่างกันตรงที่ป่าชุมชนบ้านสำหวายสามารถทำให้คนป่าสัตว์ป่าแหล่งน้ำมีบทบาทเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับซึ่งกันและกันและจากการได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงทำให้ชุมชนบ้านสำหวายเป็นอีกหนึ่งพลังเปลี่ยนโลกที่สำคัญด้านการอนุรักษ์ป่าเพราะแค่เราเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนด้วยเช่นกัน
กระเทียมดำนี่ช่วยลดความดันคอเลสเตอรอลเบาหวาน แล้วก็กรดไหลย้อนด้วยนะครับ
โอ้เด็ดนะเนี่ย
ยังครับมันยังมีเด็ดกว่านั้นอีก เด็ดตรงที่สร้างรากฐาน แล้วมันยังเด็ดตรงที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนในชุมชนด้วย
ไทยเด็ด เด็ดที่ความคิดคนไทยที่ช่วยเหลือกัน พี ที ที Station พร้อมเติมพลังให้คนไทยตลอดไป
ถึงเวลาของการเปลี่ยนโลกกับงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอย Zero Waste Expo สองพันสิบเก้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก มาร่วมชมนิทรรศการ การเสวนาปัญหาขยะ จับจ่ายสินค้าโอท็อปและหลากหลายศิลปินชื่อดังร่วมลุ้นกับการประกวด Zero Waste Expo และพลาดไม่ได้กับกิจกรรมวิ่งเก็บขยะ มาร่วมสร้างต้นแบบจังหวัดไร้ขยะอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปีปตท สานพลังสู่ความยั่งยืน พี ที ที Ultra Force Diesel บี สิบ เร่งสิ่งดีๆให้ชีวิตและสังคม
ตอนนี้นะคะเรากินของคาวเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องไปต่อกันที่ของหวานนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปที่ร้านคาเฟ่น่ารักมากๆเลย เข้าไปในร้านนะคะ จะเต็มไปด้วยลูกเป็ดสีเหลืองๆ โอ้โห ร้านมีเสน่ห์มาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ตอนนี้ต้นอ้อก็อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือร้าน Sweet Duck Cafe ค่ะ ที่นี่ก็มีขนมหวานมาเอาใจสำหรับคนที่ชอบขนมหวานโดยเฉพาะเลย เข้าไปเจอเจ้าของร้านดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับเจ้าของร้าน Sweet Duck Cafe นะคะ สวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่กับคุณนุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เจ้าของร้านสวยขนาดนี้รับรองว่าลูกค้าเต็มร้านแน่นอนเลยนะคะ เปิดเข้ามาในร้าน เป็ดเต็มร้านเลยร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
คือสมมาชื่อเลย Sweet Duck Cafe
จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบตุ๊กตาเป็ดอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยเปิดร้านที่เป็นคาเฟ่เป็ด
เป็ด
ใช่ คาเฟ่เป็ดน้อย คือเป็ดเนี่ยผู้หญิงผู้ชายก็ชอบเด็กก็ชอบ
เห็นแล้วน่ารัก
ใช่ เราขายของหวานก็เป็น Sweet Duck เป็นเป็ดหวานหวานไปอะค่ะ
เออ น่าถ่ายรูปทั้งนั้นเลยคือต้นอ้อก็จัดไปเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้วหลายรูปมาก
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวให้คุณนุ่นแนะนำดีกว่าว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้เลย อันนี้คือแบบว่าหน้าตาเนี่ยมันเหมือนแบบเอ้ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็น
มันคืออะไรคะ
butter beer ค่ะ เป็นเบียร์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีแอลกอฮอล์เด็กทานได้ค่ะ
แล้ว เอ อ เป็นแบบ butter beer เป็นเครื่องดื่มจากโลกเวทมนต์
ใช่แล้ว
จริงข้างในเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะคะ
รสชาติจะหอมหอมหวานหวานๆซ่าๆนุ่มๆคาราเมลค่ะใช่
คาราเมลอะไรเงี้ย เออแล้วก็แบบฟองๆที่เป็นขาวๆนี้
เป็นฟองนมค่ะ
ฟองนมเด็กกินได้นะคะ เออ อันนี้ค่ะถัดมาเลย
อันนี้จะเป็นเครปสตรอเบอรี่ค่ะ ของเราจะเป็นไอติมแบบ homemade
ทำเองหมดเลย
ใช่แล้วเราก็จะใช้ผลไม้สดในการทำด้วย
อือหือแล้วเครปนี่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเครปที่นี่เป็นเครปกรอบนะคะไม่ได้แบบเครปนิ่มเป็นเมนูเครปนะคะถัดมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นบิงซูมะม่วงค่ะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะคะ
อือหือ
แล้วก็เป็นบิงซูที่แบบใช้นมจริงๆ
แล้วก็เนื้อมะม่วงนี่คือแบบใหญ่แน่นมากเลยนะคะ
อันนี้ไม่ได้ทำมาขายนะคะใช้ลูกค้าก็อย่างนี้เลย
ลูกค้าแบบนี้เหมือนกันอือหือ
ใช่ ถัดมาจะเป็น honey toast ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะคะก็จะเป็นรสหวานตัดเปรี้ยวค่ะก็จะเป็นหวานของเนื้อช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัดเปรี้ยวด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยค่ะสตรอเบอรี่ของเราก็จะเป็นสตรอเบอรี่สดทั้งหมดนะคะถ้าไม่มีเราก็ไม่ขายค่ะเราจะไม่ใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งให้ลูกค้าเลยค่ะ
ทุกอย่างคือสดแล้วต้องมีจริงๆแล้วถึงจะแบบเอามาทำมันก็คือใส่ใจทุกอย่างเลยอยากให้ลูกค้าได้แบบสิ่งดีๆคือ
ถูกต้องถูกต้องใช่ค่ะ คือเราจะทำเหมือนแบบว่าเราทานเองเราชอบแบบไหนเราไปทานแล้วเรารู้สึกทานแบบไหนแล้วเรา
อืม อืม อืม
happy เราก็จะทำแบบนั้นให้ลูกค้าทานค่ะ
มาตอนนี้รู้แล้วว่าแต่ละเมนูเนี่ยเดี๋ยวจะต้องขอลองชิมนี้เลยไม่เคยกินเลยนะคือไม่เคยกิน
ค่ะ
butter beer เลยหน้าตาแบบดูน่ากินมาก อืม แล้วมันก็จะแบบหวานๆซ่าๆจริงด้วย
ใช่หวานหวานซ่าๆไว้ตัดกับขนมเวลาทานขนมแล้วมันจะเลี่ยนใช่ไหมคะ
เออหวานซ่าๆอร่อยสดชื่นมากเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วอันนี้คือเครปนะคะ
เครปค่ะ
สตรอเบอรี่ที่บอกว่าสตรอเบอรี่เนี่ย
แนะนำให้เอ่อหักเครปค่ะแล้วก็เอามาตัก
กินยังไงนะกินยังไง อืมกรอบมากอ่ะแล้วก็ตักกับวิปเลยนะ
วิปครีมแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ไอศครีมค่ะ
เครปแบบบางกรอบมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
มาถัดมา นี่มะม่วงบิงซูนะคะอืมเดี๋ยวขอชิมที่บอกว่าเป็นนมสดมาเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้เป็นนมสดเลยอ่ะ นี่สตรอเบอรี่ ไอศกรีมช็อกโกแลต วิปครีมแล้วก็กล้วยหอมค่ะ อืม ตัวไอศกรีมช็อกโกแลตนี่คือ
homemade ค่ะ
อืมเราได้ความเป็นช็อกโกแลตจริงๆ
ใช่ค่ะวัตถุดิบของเราใช้แต่ของดีทั้งหมดเลยค่ะ
อืม โอ้โหคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือกดไลค์ให้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาที่ร้านนี้ต้องแนะนำเลยนะคะว่าควรมาอย่างยิ่งใครที่ชอบกินแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้หวานแบบ หวานปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแต่ละอย่างคือมันเป็นรสชาติของผลไม้แบบนั้นจริงๆก็คือมะม่วงก็คือเป็นรสชาติมะม่วงสตรอเบอรี่ก็เป็นรสชาติของสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตก็คือช็อกโกแลตแบบเน้นๆคุณภาพดีเลยนะคะอย่างดีเลยถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาที่ร้าน Sweet Duck Cafe ตั้งอยู่ที่ไหนอะคะ
เออร้านเราตั้งอยู่ที่สนามบินน้ำเลี่ยงเมืองนนท์นะคะ ก่อนถึงโคโทแลค่ะแล้วก็ตรงข้ามกับร้านวิธีหนมเนยค่ะ
อ่า เอ่อวันเวลาเปิดปิดค่ะ
เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงค่ะ จนถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
สิบเอ็ดโมงสี่ทุ่มครึ่งเลยนะคะ เปิดทุกวันด้วย
ใช่ เปิดถึงดึกเลย
มาเลย แล้วถ้าแบบว่าคุณผู้ชมบอกอุ๊ยทำไมเจ้าของร้านสวยจังเลยถ้ามาเราจะเจอเจ้าของร้านหรือเปล่า
เจอค่ะ ถ้าถ้าส่วนมากจะอยู่ร้านนะคะ
ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณนุ่นมากเลยนะคะจัดเมนูแบบเด็ดมากๆเลยอร่อยมากด้วยขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หากพูดถึงบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ หลายๆ คนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อ เพราะเป็นบริษัทเรือธงใหม่ของกลุ่มปตท แต่หากพูดถึงประสบการณ์และการให้บริการกับผู้บริโภค เชื่อได้เลยว่าทุกคนรู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ที่มีกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์หล่อลื่น พี ที ที Lubricants ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งต่อเนื่องถึง สิบ ปี ส่งออกไปกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทต่างๆ ก๊าซหุงต้ม ปตท การเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจค้าปลีกในสถานีบริการน้ำมันเป็นรายแรกของประเทศ เช่น ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนที่มีสาขาในประเทศกว่า สองพันแปดร้อย สาขา จิฟฟี่ ชานมไข่มุกเพอร์ลี่ที เท็กซัสชิคเก้น ฮั่วเซ่งฮงติ่มซำ ศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ บัตร พี ที ที Blue Card นอกจากนั้นยังมีการขยายธุรกิจไปต่างประเทศ เช่นสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station มีกว่า สองร้อยแปดสิบ แห่ง ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนกว่า สองร้อย สาขา ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่กว่า เจ็ดสิบ สาขา รวมถึงศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของธุรกิจที่ไม่ได้แต่เพียงประโยชน์ทางกำไรเท่านั้น แต่ โอ อาร์ มุ่งหวังเป็นผู้นำที่มีชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ
สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะว่าการที่ทำธุรกิจของ โอ อาร์ เนี้ยเราไม่ได้คำนึงเฉพาะว่าตัวเราเท่านั้นนะคะเราทำธุรกิจโดยที่เราต้องการให้สังคมและชุมชนคู่ค้าลูกค้าพนักงานได้มีโอกาสที่จะเติบโตร่วมไปกับเราและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะก็เรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมพลาสติกที่เราใช้อยู่อย่างเช่นทางด้านในร้านค้าคาเฟ่อเมซอนนะคะปัจจุบันเราใช้ทางด้านของพลาสติกที่ทำมาจากพืชสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดเรื่องของการเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมปัจจุบันผลิตภัณฑ์ใหม่ของ โอ อาร์ คือไทยเด็ดมันไม่ใช่เด็ดเฉพาะที่ผลิตภัณฑ์แต่มันเด็ดที่คนไทยได้ช่วยเหลือกันหนึ่งในนั้นก็ได้แก่ โอ อาร์ นะคะทำให้ทางด้านของคนในเศรษฐกิจฐานรากได้มีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงมีความ ยั่งยืนนี่แหละค่ะรูปแบบของบอกบอกว่า together for betterment
นอกจากการดำเนินธุรกิจของ โอ อาร์ ช่วยให้เกิดการสร้างงานของประเทศกว่า แปดหมื่นห้าพัน อัตรา ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยกว่า สามพันแปดร้อย ราย และพร้อมตั้งเป้าหมายพาแบรนด์ไทยไปต่างประเทศจาก หกสิบ ล้านคนในประเทศไทย สู่ หกร้อย ล้านคนในประเทศอาเซียนค่ะ
หนึ่งในผู้นำพลังงานทางเลือกต้องไม่ได้มีดีแค่แรง แต่เร่งแล้ว ดีต่อพี่น้องสวนปาล์ม เร่งแล้ว ดีกับชุมชน เร่งแล้ว ดีกับทุกชีวิตบนโลก และยังช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศ พี ที ที Ultra Force Diesel บี สิบ เร่งสิ่งดีๆให้ชีวิตและสังคมที่ พี ที ที Station
ถึงเวลาของการเปลี่ยนโลกกับงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอย Zero Waste Expo สองพันสิบเก้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก มาร่วมชมนิทรรศการ การเสวนาปัญหาขยะ จับจ่ายสินค้าโอท็อปและอาหารหลากหลาย ศิลปินชื่อดัง ร่วมลุ้นกับการประกวด Zero Waste Expo และพลาดไม่ได้กับกิจกรรมวิ่งเก็บขยะ มาร่วมสร้างต้นแบบจังหวัดไร้ขยะอย่างยั่งยืน
พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination นะคะ ต้นอ้อมมีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วย เพียงแค่ร่วมสนุกตอบคำถามง่ายๆนะคะคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าร้านอาหารที่ต้นอ้อมพาคุณผู้ชมไปนะคะ ทั้งร้านถึงเครื่องและร้านสวิตดักคาเฟ่ตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไร หนึ่ง จังหวัดนนทบุรี สอง จังหวัดลพบุรีค่ะ ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบมาได้เลยค่ะ ผ่านทางแฟนเพจ The Destination นะคะ และผู้โชคดีรอรับของรางวัลที่บ้านได้เลย
และพิเศษสำหรับผู้ชมรายการ The Destination จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อสั่งอาหารที่ร้านถึงเครื่องค่ะ และส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสั่งอาหารที่ร้าน Sweet Duck Cafe หลังจากดูรายการจบรีบแวะไปนะคะ ร้านละ สิบ รางวัลเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้ได้เวลาไปชมเฉลยคำถาม รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ ครบเครื่องมากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้ไปกินอาหารไทยนะคะ ถึงสี่ภาคเลยในร้านเดียวแล้วก็ถึงเครื่องจริงๆนะคะ เพราะว่าร้านเขาชื่อร้านถึงเครื่องค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ขนมหวานนะคะ ที่สวีทดักคาเฟ่ ร้านน่ารักมากๆ วันนี้ต้องถือว่าประทับใจแล้วก็ฟินมากๆ เพราะว่าทั้งสองร้านนี้นะคะ อาหารก็อร่อยขนมก็อร่อยด้วยบรรยากาศร้านก็ดีมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆด้วยถ้าคุณผู้ชมนะคะ แวะมาที่สนามบินน้ำนะคะหรือว่าที่จังหวัดนนท์นะคะอย่าลืมแวะมาทั้งสองร้านนี้เลย ร้านอาหารถึงเครื่อง แล้วก็ร้านสวีทดักนะคะ อยู่ใกล้กันเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะเปิดมารับชมไม่ทันก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจของ The Destination นะคะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมกลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำเลยที่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ หาเวลาออกมาท่องเที่ยวเก็บเกี่ยวความประทับใจกันเยอะๆนะคะ ต้นอ้อและรายการ The Destination ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ